สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็มีแนวทางตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มองหาเลขเด็ดอยู่เนาะวันนี้ก็วันที่ สามสิบ แล้วเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วันนะคะ เราก็จะได้มาลุ้นตัวเลขกันแล้วนะคะ ว่างวดนี้จะออกชุดไหนนะคะ มาดูชุดแรกกันนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดของอ่างวดวันที่หนึ่งก่อนนะคะ มิถุนายน หกสาม เนาะสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นชุด กัปตันนะคะ ใหญ่โต ซึ่งนะคะชุดของกัปตันใหญ่โตจะมีชุดไหนบ้าง นะคะ เพื่อนๆมาดูกันเลยเนาะ บนนะคะชุดแรกเลยเป็นชุดบนเนาะบนให้มาชุดสามตัวก่อนนะคะ เก้า สี่ เจ็ด นะคะ เก้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เนาะอันนี้ชุดสามตัวนะคะส่วนสองตัวก็จะมี สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด และห้า สี่ นะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นชุดบนเนาะทั้งสามตัวสองตัวนะคะล่างนะคะสำหรับชุดล่างของกัปตันใหญ่โตเนาะก็จะมีนะคะอ่าสองชุดเท่านั้นนะคะก็จะมีหก สองและ หก เจ็ดนะคะหก สองกับหก เจ็ดเนาะอ่าให้มาแค่นี้นะคะสำหรับชุดกัปตันใหญ่โตเพื่อนๆที่เอ่อเป็นแฟนคลับอยู่ก็นำไปลุ้นโชคได้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมากันนะคะ สำหรับนะคะตัวเลขชุดต่อมานี้เนาะจะเป็นชุดของคำชะโนดนะคะ ชุดของคำชะโนดเนาะสำหรับงวดนี้เนาะจะเป็นชุดสองตัวและสามตัวนะคะซึ่งคำชะโนดนะคะจะเป็นบารมีนะคะ ปู่ศรีสุทโธนะคะ ปู่ศรีสุทโธ งวดนี้นะคะให้ตัวเลขมานะคะอ่าสำหรับงวดนี้นะคะจะเป็นชุดของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่ามาดูกันเลยนะคะสำหรับนะคะงวดนี้เนาะ ให้ตัวเลขมานะคะ มาดูชุดสองตัวนะคะสองตัวให้มา สามแปดนะคะสามแปดเนาะ สามตัวนะคะอันนี้จะเป็นชุดสองตัวนะคะชุดสามตัวให้มา ชุดเดียวนะคะจะเป็นชุดของอ่า บารมีปุตศรีสุโธนะคะทีมงานต่างคำชะโนดเนาะให้มานะคะแค่สองชุดเนาะ สามแปดนะคะและเจ็ดเจ็ดห้านะคะสามแปดกับเจ็ดเจ็ดห้าเนาะก็ สำหรับชุดนี้นะคะ จะมาตรงนะคะอ่าจะมาตรงกับ อ่าเลขนี้นะคะ ซึ่งเลขชุดนี้นะคะอ่าจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหามเนาะงวดวันที่หนึ่งเดือนหก ปีหกสามนะคะ ซึ่งอ่าจะเป็นเลขระวังนะคะ ชุดระวังเบิ้ลนะคะ อ่ะชุดระวังเบิ้ลระวังหามเนาะอ่ะให้มานะคะตัวเลขที่ให้มาก็จะเป็นนะคะ เจ็ดเจ็ดห้านะคะหรือว่าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะให้มาชุดเดียวอันนี้จะเป็นคู่โต๊ดกันเท่านั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมาเนาะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะ บอกเอาไว้นะคะว่า ไม่ต้องถามนะคะ ว่าเลขมาจากไหน ว่าเลขมาจากไหนนะคะ ไม่ต้องถามว่าเลขมาจากไหนนะคะ อ่าถ้าถูกนะคะ งวดนี้ ใส่บาตรนะคะเก้าองค์ มาดูกันนะคะงวดนี้นะคะให้มาเนาะจะเป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หกสาม ซึ่งอ่าเลขชุดนี้นะคะ ให้มาชุดเดียวเลยนะคะชุดสามตัว ให้มานะคะ ห้าเก้าเจ็ดเนาะห้าเก้าเจ็ดชุดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะเพื่อนๆก็ เก็บไว้ลุ้นโชคกันนะคะ อ่ะมาดูชุดต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะอ่าจะเป็นเลขชุดของหลวงพ่อนะคะท่านให้มานะคะ มาดูกันเลยก็มาดูกันนะคะจะเป็นชุดงวดวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสามนะคะอ่า บน ล่าง โต๊ดเนาะก็กลับด้วยนะคะ มาดูกันเนาะว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ ก็ถ้านะคะ ถ้าหากว่าถูกแล้วนะคะ ช่วยกันทำบุญนะคะ อ่าช่วยกันทำบุญนะโยมนะคะมาดูตัวเลขกันเนาะอ่าตัวเลขที่ให้มานะคะสำหรับชุดนี้เนาะก็จะมีชุดสามตัวนะคะให้มา ห้าหนึ่งห้านะคะ ต่อมาแปดหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ สองตัวนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนาะอ่ะ ก็ยังมีนะคะเป็นตัวแถมหรือตัวรองนะคะสามสอง สามห้า และสามหกนะคะอ่ะอันนี้เนาะก็ถ้าถูกแล้วก็ช่วยกันทำบุญด้วยนะคะก็ยังไงก็ลองติดไว้ดูนะคะ อ่ะมาดูนะคะอีกหนึ่งชุดเนาะสำหรับชุดนี้นะคะก็เคยให้ไว้นะคะและก็อ่าหลายท่านเนาะก็ได้โชคไปมาดูงวดนี้กันนะคะว่างวดนี้ให้ชุดไหนมา อ่ะมาดูกันนะคะตัวเลขที่ให้มานะคะวันที่หนึ่งเดือนหก ปีหกสามเนาะอ่ะมาดูกันเลยนะคะให้มาเนาะวิ่งบนนะคะ ชุดวิ่งบน ชุดนี้นะคะ ชุดวิ่งนะคะวิ่งเก้ากับแปดเนาะ อ่าชุดสามตัวนะคะ ศูนย์แปดสามนะคะสองตัวแปดสามเนาะอ่าชุดนี้นะคะ เน้นนะคะ เน้นเลยนะคะอ่าต่อมา ลองนะคะเก้าศูนย์สามเนาะ อ่า เก้าศูนย์แปด เก้าแปดสาม วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างเนาะวิ่งหกกับห้านะคะอันนี้จะเป็นชุดวิ่งนะคะวิ่งล่างเนาะหกกับห้า ชุดสองตัวนะคะชุดล่างเนาะก็จะมีนะคะ หกห้ากับหกเก้าอ่าให้มาสองชุดนะคะแต่ตัวเน้นนั่นก็คือหกห้านะคะอ่าให้มาหกห้าหกเก้าเนาะ เน้นหกห้านะคะชุดนี้นะคะ จัดให้นะคะไปเหมาล็อตได้นะคะ จัดให้ไปเหมาล็อตเนาะ อ่ะมารอลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าเราจะเหมาล็อตไปด้วยกันอ่าขนาดไหนนะคะ ก็สำหรับนะคะสุดท้ายนี้จ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะในทุกๆคลิปด้วยอ่าถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่อ่าต้องการนะคะหรือว่ามองหาเลขเด็ดอยู่ก็อ่ามาชมคลิปของจ๋าแล้วก็อย่าลืมเนาะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาจ๋ามีที่มาเด็ดๆหรือตัวเลขเด็ดๆจ๋าจะรีบนำมาลงให้เนาะก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าในแต่ละงวดเนาะก็จะมีชุดที่เด็ดเนาะจ๋าจะรวบรวมมาเอาไว้เป็นชุดใหญ่เลยนะคะจะเป็นชุดเด็ดนะคะที่ให้เข้าแล้วจ๋าจะเอามา รวมไว้เป็น ตัวเลขนะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆไว้ลุ้นกันสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ